ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะให้แอปเขาเลือกน้ำให้ ว่าเราจะกินน้ำอะไรดี ที่หายไปไม่ใช่นะ ไปเที่ยวค่ะ <laughs> ไม่รอช้า เดี๋ยวไปเลือกน้ำกันดีกว่า ให้แอปเขาเลือกให้นะ เริ่มค่ะ กินน้ำอะไรดี โอ้ย กินมิลค์เชค กินมิลค์เชค โอเค แป๊บหนึ่งนะ อันนี้มิลค์เชคเสร็จแล้ว เติมด้วยไอ้นี่เลย เมื่อกี้โทรศัพท์เข้า เรามาใส่อันนี้ต่อ โอเค ต่อไปนะคะ อันนี้คือมิลค์เชค เดี๋ยวอันนี้เราใส่นมเหนียวโกโก้ลงไปค่ะ นี่ลืมเอาผลไม้มานะเนี่ย อุ้ย น่ากินมากอะ เสร็จแล้ว ปิดฝา <gasps> ล้นค่ะ แล้วก็กินค่ะ อร่อย ลืมบอกค่ะว่าเมนูนี้ไม่มีขายหน้าร้านนะคะ อันนี้เราทำตามที่แอปเขาเลือกให้นะคะ แต่ว่าอร่อยมาก เป็นมิลค์เชคใส่นมเหนียวโกโก้ แล้วก็มีข้าวโอ๊ตเข้าไปด้วย รสช็อกโกแลต แล้วก็ยิ่งถ้าเกิดมีผลไม้นะ ใส่ลงไปได้เลย คือมันอร่อยมาก อันนี้ก็คือตัวชานม ใช่ ชานมปั่น อร่อยมาก แต่ว่าถึงหน้าร้านจะไม่มีขายเมนูนี้ แต่มีเมนูอื่นขายนะคะ อร่อยด้วย มาลองชิมกันได้ ให้จะมีเท็กเจอร์ให้เคี้ยว แล้วก็มีโกโก้เข้ามาด้วย หวานนิด อร่อยมาก ลงตัว ไปละ บ๊ายบาย